สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ความรู้สึกเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณที่ส่งมาหาคุณณวันนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ไม่ว่าคุณจะมีแรงดึงดูดจากคลิปนี้ คุณจะมาฟังคลิปนี้หรือชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ที่หมอแจนปักหมุดไว้ จะมีรายละเอียดการใช้บริการ Channel ของหมอแจน ถ้าคุณสนใจรบกวนอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ก่อนที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มา การแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ใช้ติดต่อแบบธุรกิจเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก วันนี้เราจะมาดูกันเลย การอ่านพลังงานนะ ชาวธาตุน้ำเป็นการอ่านแบบสไตล์ของหมอแจนสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ พลังงานมันอาจจะสามารถสลับกันได้ ก็ไปสลับกันเอาเองนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่า energy นี้มีพลังงานที่ตรงกับคุณ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็จะได้รับข้อความถัดไปนะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย หมอแจนจะพยายามมาอัปเดตหรืออัพคลิปทุกๆวัน ช่วงนี้ช่องนี้นะคะ JP สิบหก เนี่ยเราจะทำเป็นแบบธาตุหรือเป็นแบบ สิบสอง ราศีนะคะ แต่ช่องสำรองจะเป็นช่องหมอแจน ดูดวงไพ่ยิปซี ก็คือเป็นคนอ่านไพ่คนเดียวกันนั่นแหละนะคะ หมอดูคนเดียวกัน เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ ที่ส่งมาถึงคุณวันนี้ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ ตัวคุณน่ะ เคยติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ธาตุน้ำนะคะ มี energy พลังงานที่ คุณนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลย เมื่อคุณเงียบไป คุณหายไป หรือคุณห่างไป เขาพยายามจะไม่คิดนะคะ มีการบล็อกกันนะคะ มีการปิดกั้นทางโซเชียลออนไลน์ด้วย เขาไม่สามารถดูหรือสืบหรือส่องคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้ทำอย่างไรที่คุณจะได้กลับไปร่วมงานกับเขาอีก หรือจะได้เจอคุณอีก ตอนนี้คุณเข้าไปอยู่ในพื้นที่ safe zone ของคุณเลย ไม่ติดต่อสื่อสารนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่เขามองนะ แสดงว่าคุณไม่อยากเครียดวิตกกังวลหรือกุ้มใจหรือคุณไม่อยากอยู่ในพันธนาการ energy ความสัมพันธ์ที่เขากำลังมองมาว่าคุณไม่มีความสุข และอีกอย่างหนึ่งคบกับเขา มันดูเหมือนไม่มีอนาคตและนะคะคุณอยากไปตามหาความสุขของคุณจากที่อื่น คุณก็เลยมี energy พลังงานที่ ถอย ถอยทัพ อืม ถอยทัพหรือถอยตัว เฟดตัวของคุณออกมานะคะ เพราะว่าคุณกำลังคิด อ่า เพราะเขากำลังคิดว่า ความสัมพันธ์น่ะ เขาอะไม่ได้ทำ อะไรให้มันดีหรือพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่ได้แบบให้คำมั่นสัญญาหรือไม่ได้ให้คุณ เอ่อ คอมมิตเมนต์ อะไรแบบนี้ในสไตล์นี้นะคะ แต่เขาก็ยังคิดนะคะ ยังคิดยังหวังว่า อืม นะ เรานะ คุณและเขาอะจะสามารถกลับมา กลับมา กลับมาเจอกัน กลับมาพูดคุย กลับมาเคลียร์ความรู้สึกนะคะ อืม เขา ถ้าถามว่าตอนนี้ เขา รู้สึกเหมือนว่าสิ่งที่คุณอดทนไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กับเขาอะนะคะ เขาอยากจะกลับมาเพื่อ เพื่อให้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็คือการแสดงออกความรู้สึก การให้คอมมิตเมนต์ การดูแล เทคแคร์ ห่วงใย ลงทุนในความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้ที่ส่งความรู้สึกมาถึงคุณ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกซิว่า ความรู้สึกที่เขาส่งมานะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะกำลังพยายามแบบว่า ต้องรวบรวมสมาธิมากๆเลย เขาไม่มีความสุขนะ ในการทำงานหรือติดต่อกับผู้คนน่ะ นะคะ ปวดหัวเครียดวิตกกังวล และเขากำลังพยายามรู้สึกว่า เหมือนได้รู้จัก อืม เหมือนไม่ได้ลังเลสับสนแล้วอะว่าโอเคนะ คุณ คุณเป็นคนนั้นที่เขาต้องการ อีโก้ของเขานะคะ ลดลงเมื่อคุณรู้ทำแบบเนี้ย นะคะ มันไปกระทบ อีโก้ของเขา ว่าโอเคตัวเขาอะ เมื่อก่อนอาจจะเคยมีความมั่นใจว่าคุณอะ อยากมีเขาในอนาคต อยากได้ คอมมิตเมนต์ อยากให้เขาขอแต่งงาน อยาก เอ่อ เขาเป็นความสุขของคุณที่สุดอะไรทำนองนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริง นะคะ เขาเพิ่งมาเข้าใจว่าทำไมคุณกล้าเงียบไป กล้าเงียบใส่เขา ไม่ส่งข้อความข่าวสาร คุณมีความอดทนหรือคุณสามารถดึงพลังงานของคุณเองอะมาโฟกัสที่ตัวเองได้ คุณไม่ได้ ไม่ได้หลงไหล ไม่ได้คลั่งไคล้หรือ ไม่ได้คิดว่าอนาคตจะมีเขาหรือไม่มี นะคะ คุณสามารถ อยู่ได้โดยที่แบบไม่ได้คุยกับเขา ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร เขาไม่ได้มีอิทธิพลต่อใจคุณขนาดนั้นแล้ว รู้สึกว่าอีโก้ของเขา หรือความมั่นหน้ามั่นโหนกของเขารู้สึกลดลง เอ๊ะ ตอนนั้นที่คุณสนใจเขา มันเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจทำหรือว่าเขา เอ่อ หรือว่าคุณหลงเสน่ห์เขาจริงๆ หรือคุณชอบเขาจริงๆ นะคะ ณตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะดูแบบ เอ่อทำตัวเหมือนแบบเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีอีโก้เขาสามารถจะเลือกใครก็ได้ทำเรื่องง่ายๆให้มันยากๆให้ดูเหมือนเขาบริหารเสน่ห์หรือดูเหมือนเจ้าชู้เรียกร้องความสนใจจากคุณ ตอนนี้เมื่อคุณไม่ได้สนใจเขาอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่ง เมื่อเมื่อก่อนเขาดูเหมือนใส่กำแพงเข้าหาเขายากเขาเนี่ยจะเลือกใครก็ได้นะอีโก้ของเขาในความคิดของเขาที่เขารู้สึกแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่ากำแพงนั้นน่ะถึงเขามีไปคุณก็ไม่ได้สนใจที่จะปีนขึ้นไปหรือเข้าไปหาเขาหรือจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนในอดีตถึงเขาวางกำแพงลงอีโก้ของเขา เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าจะชอบใครอะไรง่ายๆหรือว่าไปโปรยเสน่ห์หรือเปลี่ยนใจไปมาหรืออะไรแบบนี้ นะคะง่ายๆเขาไม่ได้มีกำแพงอะไรหรอกแต่เขาสร้างเรื่องหรืออาจจะบอกว่าเล่นเกมหรือ mind game เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณว่า ให้คุณทำมากกว่านี้อีกทำแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ยเพื่อให้คุณสนใจเขาคนเดียวอยู่ตลอดเวลาพอเมื่อเขาอ่ะพอเมื่อคุณไม่สนใจเขา เขาก็เลยรู้สึกว่า อ้าว แล้วจริงๆสิ่งที่คุณสนใจ ไม่เขาคุณไม่ได้สนใจเขาเลยใช่ไหมหรือคุณคิดกับเขาแบบเอ่อ อยู่ใกล้ก็คุยก็สนิทสนมด้วยก็รักก็เสน่หาก็โอเคก็ดูแบบสวีทกับเขาพอห่างมาหรือพออยู่ไกลแล้วคุณก็หมด passion หมดไฟหมดความพยายามไม่คุยกับเขาก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรอยู่ได้สมดุลพลังงาน energy ของคุณมีความสุขของคุณไปณตอนนี้เขาบอกว่านะคะคุณ รู้สึกว่า คุณจะไม่อดทนกับอะไรที่ เอ่อ เขากำลังรู้สึกว่าณตอนนี้นะคะเขาอะ เมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่าโอเคนะเขามีอีโก้เขาไม่ได้ยอมเขาเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์เขาจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้คุณก็จะอยู่ตรงนี้แหละ นะคะ แต่ณตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าเขาอะไม่มีความสำคัญเขาอยู่คนเดียวไม่ได้เขาไม่อยากอดทน เขาไม่อยากมีอีโก้แล้วอ่ะเขาจะสละตัวตนของเขาออกไปนะคะเขาอยากลงทุนในความรักความสัมพันธ์เขาไม่ได้อยากอยู่คนเดียว นะคะอีโก้ของเขาอ่ะเขายอมคุณเขาอยากมีคุณหรืออยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยไปในอนาคตเขารอคอยนะคะมีไฟปรารถนามี passion ถ้าคุณได้เอ่อเดินทางได้ร่วมงานอยู่ในวงสังคมหรือคุณเดินทางไปหาเขาหรือเขาจะเดินทางมาหาคุณเกี่ยวกับงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามจังหวัดอย่างนี้ เขาคิดว่า ตอนนี้เขาอะหมดความมั่นใจหมดอีโก้เลยว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่สนใจแต่เขาอะยังอยากมีคุณนะนะคะความรู้สึกของเขา นะคะ ตอนแรกเขาคิดว่า เขาอะเป็นคนที่ ฉลาดนะ ควบคุมเกมในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ และเขาก็คิดว่าตัวคุณน่ะก็คงคิดว่าเขาอะเป็นคนที่ใช่ เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ หรือว่าเขาจะทำอย่างไรก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะเป็นคนกำหนดนะคะ ในความสัมพันธ์ว่าเออจะเริ่มต้นหรือไม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาจะเป็นคนควบคุม เขาคิดว่าเขาอะเป็นคนที่ฉลาด นะ คิดอะไรก็ได้ ทำตามความสุขของตัวเองนะ ณ สถานการณ์ แต่ตอนนี้เป็นไงคะ พอคุณไม่ได้อยู่ใกล้ ไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้ทักทาย ไม่ได้ส่งข้อความหา ความสุขนั้นหายไป ตอนนี้สิ่งที่เขาคิด เขาไม่เคยทำเลย การแสดงออกความรู้สึก เขาทำเหมือนเย็นชาใส่คุณ สิ่งที่เขาอยากทำก็คือการให้และได้รับนะคะ เขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณ หรืออยากให้คุณกลับมาแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกว่ายังต้องการเขาอยู่ ปรารถนาเขาอยู่ เขานั่งคอย เขารอคอยนะคะ ไม่ ไม่คิดไม่เชื่อเลยว่าคุณ จะ เอ่อ ไม่ได้สนใจเขาแล้ว ไม่ได้อยากจับมืออยู่กับเขาอะไรแบบนี้ ไม่ได้อยากมาเจอเขาแล้วเหรอ อะไรแบบนี้นะคะ คุณแบบหันไปสนใจสิ่งอื่น หรือคุณไป ไปให้ความรู้สึกเนี้ยกับใครไหม กับคนอื่นไหม ไม่ใช่เขาอะไรแบบเนี้ยนะ เป็นการคิดที่แบบ <laughs> เหมือนฟุ้งซ่านแบบ หึงหวงอะไรแบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ สิ่งที่เขาอยากจะทำหรือ action นะคะ action นะ อยากจะทำจะ action คนคนนี้กำลังวางแผนว่า คุณอะอยากได้ความรักที่แบบจริงๆ ความรักที่เต็มร้อย ความรักที่ดูแล take care ตอนนี้เขาอ่ะไม่ลังเลสับสนและเขากำลังคิดหรือวางแผนการอะไรนะคะ ไว้วางแผนการที่นะคะ เขาคิดว่าเมื่อคุณ นะ ได้กลับมาเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งที่งานหรือได้ติดต่อสื่อสารเนี่ย เขามีแผนการหรือมี passion ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มาให้คุณลังเลสับสนใจ เขาก็เขาอยากจะขยับ พัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี้ย ไม่อยากให้การติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณกับเขาเนี่ยหายไป แต่เขาก็คิดในทำนองที่ดีว่าโอเคคุณน่าจะไป เอ่อ มี passion มีโปรเจกต์ใหม่ มีงานใหม่ หรือว่าไปทำงานของคุณก่อนนะคะ เขาก็พยายามเหมือน เหมือนพยายามว่าเดี๋ยวคุณกับเขาก็คงจะได้กลับมาติดต่อสื่อสารอีกอะไรแบบนี้นะ สิ่งที่เขาคิด เขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาอะไม่สามารถวางวางอารมณ์หรือความรู้สึกเนี่ยนะคะ วางอารมณ์หรือความรู้สึกที่มีต่อคุณได้เลย สิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ อันนี้นะ กลับมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจ เขาไม่ได้อยากเป็นโสดแล้ว เขาไม่ได้อยากเป็นอิสระ หรือเขาไม่ได้อยากอยู่คนเดียว เขาอยากจะกลับมาพูดคุย แล้วก็ให้คุณสบายใจ บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เคยทำ หรือทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกน้อยใจ หรือน้อยเนื้อต่ำใจ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะทำ เขาบอกว่าเขาอะ ไม่ได้มีช้อย ไม่ได้มีตัวเลือกอื่นหรอก คุณน่ะเป็นคนนั้นแหละ ตั้งแต่แรกที่เขาเจอคุณ คุณเป็นคนนั้นคนเดียวที่ทำให้เขามีความสุข นะคะ เป็นเหมือนเดอะสตาร์ เป็นคนที่ดูจิตใจดีอยู่ด้วยแล้วสบายใจ รูปร่างดี รูปร่างสวยหล่อหน้าตาดูดีอะนะคะ เขาตัดสินใจตั้งนานแล้ว แต่เขาแค่ไม่ได้บอกคุณนะคะ จริงๆเมื่อก่อนเขาอาจจะลังเลสับสนว่า อืม ทำ คือเขาในแสดงในลักษณะปฏิกิริยาที่เหมือนว่า โอเค ตัวเขาก็มีเสน่ห์นะ เขาก็สามารถเลือกได้นะ เหมือนเขาอัพมูลค่าตัวเขาเองขึ้นน่ะนะคะ เพื่อให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำดีกว่านี้ เขาอาจจะไม่ได้เลือกเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาคิดอย่างนี้แบบในทำนอง My Game แต่จริงๆแล้วเขาชอบคุณตั้งแต่แรกแล้วนะคะ คุณถูกใจเขา แต่เขาพยายามอัพมูลค่าตัวเอง เพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะคิดว่า ตัวคุณดูดีกว่า ดูสูงส่งกว่า ดูพร้อมกว่า ดูอะไรกว่า แต่ตัวเขาอะไม่ได้มีตรงนั้น เขาก็เลยนะคะ ใช้ความชาญฉลาดหรือความที่แบบว่าเหมือน My Game ว่า คุยคนนู้นคุยคนนี้หรือเหมือนโปรยเสน่ห์อย่างเงี้ย เพื่อให้คุณรู้สึกสับสนลังเลว่า เอ๊ะ เขาก็มีเสน่ห์นะ เขาก็เลือกได้นะ คุณน่ะจะทำยังไงกับเขาไม่ได้นะ คุณต้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย เพื่อให้เขาเลือกคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาเรียกร้องความสนใจจากคุณมากๆเลยนะ เรียกร้องความสนใจอยากให้คุณรัก อยากให้คุณดูแลอยู่เทคแคร์เหมือนเมื่อก่อน แต่พอตอนนี้คุณไม่โทรหาไม่ส่งข้อความหาหรือบล็อกหรือไม่รู้สึกถึงเขาพอห่างมาแล้วคุณใช้ชีวิตได้ด้วยตัวของคุณเองมีความสุขนะคะ เมื่อก่อนที่เขากำลังรู้สึกว่าโอเคลังเลสับสนในความรู้สึกตัวเองว่าเออเขาพร้อมมีความรักไหมเขาต้องการอยู่คนเดียวเขาต้องการโสดเขาต้องการเป็นอิสระหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่อยากจะพยายามไม่อยากให้คอมมิตเมนต์คุยบ้างหายบ้างเพื่อให้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นแค่เริ่ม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 อะไรแค่นี้นะคะแต่ทีนี้เขาเลิกลังเลสับสนแล้วนะคะเขาอยากได้คุณณสถานการณ์ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากโสดแล้วนะเขาเหงา เขาน้อยใจทำไมคุณไม่ติดต่อสื่อสารเขาไม่สบายใจนะคะเขาเขาชัดเจนในใจเขาแล้วว่านะเขาอะ คือแบบว่าไม่วิ่งไม่วิ่งไป ไม่วิ่งไปรอบๆหมู่บ้าน ไม่วิ่งไปรอบๆโปรยเสน่ห์นะคะ เขาไม่มีความสุข อืมนะคะ เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ อะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ย เหมือนแบบว่า สิ่งนี้ใช่ไหมที่เขาทำแล้ว มันทำให้เขาอะจะต้องรู้สึกว่าโดนทอดทิ้งหรือโดดเดี่ยวเดียวดายอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เขาคิดนะว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ คุณกับเขาอะจะได้กลับมาพูดคุยนะคะ มาปรับความเข้าใจ ตอนนี้นะ สิ่งที่เขานะคะอยากจะทำ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เขาตื่นรู้ คนคนนี้ตื่นรู้แล้วนะนะคะ เมื่อคุณได้ห่างไปหรือแยกไปหรือมันมีความเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาตื่นรู้ คนคนนี้ตื่นรู้แล้ว ว่าคนนั้นที่เขาอยากจะเคลียร์ อยากจะคุย อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือพัฒนา ความสุขของเขาคือคุณนะ เขาเป็นคนที่รู้สึกโชคดีมากๆที่เจอคุณ ในอนาคตเนี่ยนะคะ เขาเข้าใจแล้วว่า เขาจะไม่ เขาจะไม่ลังเลสับสน หรือเขาจะไม่รู้สึกว่าให้คุณน่ะเป็นคนพยายามคนเดียวในความสัมพันธ์ เขาจะยืนอยู่ตรงนี้แบบมั่นคงนะ ทำงานหาเงินและเราอ่ะจะได้กลับมาพูดคุย หรือมา มาเคลียร์ หรือมาปรับความเข้าใจอะไรแบบนี้ หรือมา เอ่อ ให้สบายใจอ่ะ อืม มาปรับความเข้าใจให้คุณสบายใจนะคะ เขาจะพูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เขาคิดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่เคยพูดหรือบอกกับคุณนะ แต่สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไพ่บอกนะ ชาวธาตุน้ำ คุณเป็นความสุขของเขา เขารู้สึกโชคดีมากๆเลยที่ได้เจอคุณนะคะ เขาจะต้องนะคะ เห็นไหมอันเนี้ย Knight of Pentacles ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนหรือไม่เกิน หก เดือนเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพังทลายไม่ได้ เขาไม่ยอม อืม เขาไม่ยอม ยังไงเขาก็ไม่ยอม สิ่งที่เขาจะ action จริงๆเลยนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่เขาต้อง ต้องจบเรื่องงานนะ จบเรื่องงาน จบเรื่องเรียน หรือจบอะไรบางอย่างก่อนนะคะ นึกออกไหมคะ หมอไม่รู้ว่าต้องจบอะไร เพราะว่าคุณคุยกับใครหรือคบกับใคร คุณต้องรู้แหละว่าทำไมเขาให้ คอมมิตเมนต์ คุณไม่ได้ หรือเปิดตัวเปิดเผยกับ กับสาธารณะหรืออะไรก็ได้ มันอาจจะมีเกี่ยวกับศาสนาภาษาวัฒนธรรม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวขีดขั้นกำหนดนะคะ เขาจะจบสิ่งนั้นนะคะ เพื่อตามหาคุณ คุณเป็นความสุขให้เขา พลังงานไพ่ The World นะ สิ่งที่เขาอยากคิดอยากทำหรือ action หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ณสถานการณ์ตอนนี้เขาคิดว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปอ่ะ มันจะถูกใจคุณไหม คุณยังจะโอเคไหม เขาก็ยังมีความกลัวหรือมีความไม่แน่นอนหรือมีความสับสนลังเลใจเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกแล้วกัน อืม Queen of Swords นะคะ มันเป็น energy ที่ไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารต่างคนต่างเย็นชาต่อกันนะ ยังมี passion ต่อกันแหละ ไพ่บอกว่าสิ่งนี้มันเป็นอยู่ที่คุณนะ อันนี้หมอบอกเลยนะชาวธาตุน้ำอ่ะโอเค Queen of Pentacles นะ โอเค ตอนนี้คุณมีพลังงานของคุณนั่นแหละนะ เจ็ด เจ็ดเหรียญอยู่ใต้สำรับนะ โอเค จักรวาลบอกว่า เอ่อ คุณคิดวิเคราะห์นะคะ ด้วยความชาญฉลาดนะคะ คุณรู้สึกรอคอย คุณเย็นชาในความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังรู้สึกว่าณสถานการณ์นี้คุณเข้าใจแล้วว่ามันต้องรอคอยนาน ไม่มีการติดต่อสื่อสารหรือความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ขยับหรือไม่พัฒนาไปในอนาคต คุณก็เลยกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอ่ะ ยังมี passion กับคนคนนี้ไหม ยังต้องการเขาไหมนะคะ แล้วก็ คุณพร้อมอยากจะให้โอกาสนี้ไหม คุณจะเอาอันนี้ไหม คนคนนี้ไหม อะไรแบบเนี้ยเนี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่า เออมันใช่แหละที่เราอ่ะจะกลับมาโฟกัสที่งานเงินของเรา แล้วก็ รักตัวเองห่วงใยตัวเอง แต่ทีนี้ เราต้องถามตัวเราเองว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย เออ เงินทองทรัพย์สินเงินทองเนี่ย อืม หรือการที่เราลงทุนไปในความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์ที่คุณเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวธาตุน้ำ ไพ่ก็เลยถามและบอกว่า คุณจริงๆคุณไม่ต้องการ อ่า คุยกับเขาแล้วใช่ไหม คุณไม่ต้องการความสวีทหรือว่าความสัมพันธ์ที่กำลังจะเติบโตเนี่ย คุณ อ่ะ หมายถึงว่าคุณปลูกต้นมะม่วงเนี่ย พอดีมันกำลังออกช่อเนี่ย มันกำลังออกช่อใช่ไหม แล้วคุณไม่รอที่ว่าอีกหนึ่งเดือนแล้วคุณ อีกหนึ่งเดือนแล้วคุณจะได้เก็บผลมันเนี่ย คุณไม่รอเก็บผลมันใช่ไหม คุณก็เลยไม่ต้องการแล้วจริงๆใช่ไหม ให้คุณถามตัวคุณเอง คุณมีความหวาดระแวงอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ ให้คุณเคลียร์นะคะ เนี่ย การคุยกันแบบชัดเจนนะคะ ว่า เออ มันยังเป็นความรักไหม ให้คุณคุยแบบชัดเจนกับเขาเลยนะคะ ว่า เออ ฉัน ฉันตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมที่ว่าฉันไม่ได้รักเขาเนี่ย เออ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เนี่ย เนี่ย ฉันก็เลยเดินออกมา เพราะเขาไม่ให้ความชัดเจน เขาไม่ได้แสดงออกความรัก หรือเขายังไม่เลือกคุณนะคะ เนี่ย มันมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมาย ก็สิบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้ยังมั่นคงและยังรอคุณนะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย จะมีความเข้าใจที่เป็นแบบว่า เคลียร์ใจอ่ะ อืม คนคนนี้ยังไม่ได้มีใครหรืออะไรหรอก เขาก็โฟกัสงานเงินอะไรของเขานั่นแหละนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นหรือพูดคุยปรับความเข้าใจในสิ่งที่ สิ่งที่ค้างคาใจ มันมีคนที่ไม่ไว้วางใจ อาจจะเป็นเขาก็ได้ หรือเป็นคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะ เพราะเขาชอบทำเรื่องง่ายให้มันยากอ่ะ เออ ทำเรื่องยากยากกว่า เข้าใจไหม ด้วยการง้อคุณอะไรเงี้ย ทำเรื่องยากยากกว่า ทำเรื่องง่ายให้ยาก อืม คนของคุณน่ะเก่งนะคะ เออ จริงๆ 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 ความสัมพันธ์อ่ะไม่มีอะไรหรอก มันเป็นเพราะ ตอนนี้คุณไม่สนใจเขาไง เขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่า เฮ้ย อ้าว แล้วคนอื่นเขาไม่ได้ต้องการไง เขา ถึงคนอื่นจะสนใจเขาเล็กๆน้อยๆหรืออะไร เพราะเขาไม่ได้ต้องการคนอื่นตั้งแต่แรกแล้ว แต่เขา ก็ทำให้คนเห็นว่าเหมือนเขามีคนอื่นหรือเขาเลือกได้นะ เพื่อ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาอะไม่เป็นของตาย ให้คุณต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อคอยเฝ้าหรือคอยดูเขาอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ย โฟกัสมาที่เขา เพื่อ เพื่อให้เขารู้สึกยัง ยังเป็นคนสำคัญ เขาเรียกว่าเด็กเรียกร้องความสนใจนะคะ ณ ตอนนี้ถ้ากลับมาคุยอ่ะ เขาก็จะได้รู้สึกว่า เนี่ย เขาจะรออยู่ตรงนี้แหละ อืม เขายัง เขายังไม่ทำอะไรเนี่ย รอตรงเนี้ยนะคะ นั่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่ทำอะไรอ่ะ อืม ถ้าเกิดได้กลับมาเจอกันหรือเจอหน้ากันเนี่ย ถึงจะได้พูดคุยนะ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณและบังเอิญคุณต้องโดนบังคับให้ไปทำงานที่เขา เขาต้องโดนบังคับมาเจอหน้าคุณเนี่ย นี่แหละถึงจะได้มาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจ จริงๆว่า เออ มันเป็นเพราะสถานการณ์บุคคลอื่นด้วยไม่สนับสนุน หรืออาจจะมีเรื่องประเพณีศาสนาวัฒนธรรมหรืออะไรบางอย่างที่มันมาเป็นตัวกำหนดตรงนี้ด้วยในความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ สิ่งที่ไพ่บอกอ่ะ อืม ให้เราถามตัวเราเองก่อน แต่มันถูกแล้วแหละว่าถ้าเราไม่ได้ถอน energy เราออกมาทำในสิ่งที่เป็น เป็นสิ่งที่จับต้องได้ก่อนอ่ะ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันรอมันยังรอนาน แต่มันก็ยังมีการคุยกันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่แค่มองคนละมุมหรือมองต่างมุมนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจในมุมของคุณ เนี่ยนะคะ เข้าใจในมุมของคุณแล้วก็มันทำให้เขารู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวตนคุณขึ้นมา ว่าเนี่ยนะคะ สิ่งนี้แหละมันก็จะไปลดอีโก้ของเขาแล้วก็ ไปสอนหรือไปบอกเขาว่าอย่าทำเรื่องง่ายให้มันยาก เข้าใจปะเนี่ยพอทำเรื่องยากนี่ยากกว่าเลย การที่จะง้อคุณหรือเริ่มต้นใหม่หรือเขาจะต้องทำให้คุณไว้วางใจก่อน คุณต้องเคลียร์ energy นี้ก่อน ถึงจะกลับมาคบหรือพูดคุยหรืออะไรได้ สิ่งที่ไพ่จะบอกคุณนะชาวธาตุน้ำ เอาละค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าคุณรู้สึกว่า เออหมอแจนมันตรงจริงๆ หรือ <laughs> จะพิมพ์บอกว่าใช่เลย เขาเป็นคนแบบนี้แหละหมอแจน บางทีคุณอาจจะ รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กันในความสัมพันธ์นะ เขากับคุณอยู่ใกล้กันเกินไป มันก็จะมองไม่เห็น เพราะว่าเราดูเหมือนของตาย พอเราออกไปนะที่อื่นไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เขาจะได้รู้ว่าจริงๆนั้นมันเป็นสิ่งไหนที่เขาควรแก้หรือควรปรับหรืออะไรแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าได้กลับมาคุยกัน คุณก็ต้องคิดพิจารณาดูอีกครั้งดีๆหนึ่งว่าสิ่งที่คุณอยากจับต้องได้ หรือสิ่งที่คุณควรพูดและควรบอกว่าคุณจะต้องการคบกับเขาแบบไหน ให้คุณพูดและบอกตรงๆเลย ตั้งแต่เริ่มต้นที่จะคุยและปรับความเข้าใจให้มันกระจ่างนะคะ ให้มันกระจ่างให้มันเคลียร์ใจเลยว่าสิ่งที่ทำไปนั้นทำทำไมหรือทำอะไรยังไงนะคะ และคุณก็จะเข้าใจว่า เป็นคนพลังงานนะหมอไม่ได้หมายถึงว่าคนนั้นอายุน้อยหรืออายุมากกว่าคุณนะคำว่าพลังงานหมายถึงว่าพลังงานเด็กพลังงานมีความงอแงพลังงานอีโก้ก็คืออยากให้คนมาลุมหลงรักอยากให้คนมารักเอาอกเอาใจอยากให้คนรักเอาใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันเขาก็ขาดความมั่นใจไปเมื่อคุณไม่สนใจใยดีแล้วซึ่งเป็นคนที่เขาโฟกัสอยู่อะค่ะนึกออกไหมมันเป็นแบบนี้อะนะแบบงอแงเวลาอยู่ใกล้ก็ไม่เอาไม่ดูแลไม่เอาใจเวลาห่างไปก็งอแงอยากให้กลับมาอะไรเงี้ยนะคะ แต่คุณต้องพูดต้องบอกถ้ากลับไปคุยกันตอนนี้คุณต้องชัดเจนกับเขาเลยว่า คุณจะคบกับเขาแบบไหนถ้าคุณให้ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้คุณต้องแบบพูดแบบว่าสิ่งที่มันจับต้องได้นะคะสิ่งที่จับต้องได้แต่จริงๆไพ่ พูดในทำนองเหมือนว่าเขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจทำยังไงก็ได้จะให้มีคุณในชีวิตแต่ขั้นตอนนี้ถ้าได้คุยกันนะคะถ้าได้กลับมาคุยกันมันอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะใช้วิธีการอะไรที่คุยกับคนของคุณเพื่อให้ได้สิ่งที่จับต้องได้นะไม่ได้อยู่ที่หมอแจนแปลไพ่หรืออ่านไพ่นะเพื่อนๆอันนี้หมอสรุปให้หมดแล้วนะคะยิ่งกว่าดูดวงส่วนตัวขึ้นอยู่กับคุณเองว่าจะคุยกับเขาอย่างไงนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาว่าจะให้อะไรคุณนะคุณจะต้องพูดและจะได้สิ่งนั้นคุณนึกออกไหมถ้าเราไม่พูดสิ่งที่เราต้องการมันจะจับต้องได้อะเรารู้อยู่แล้วว่า อนาคตเราต้องจับต้องได้สิ Queen of Pentacles เรารู้ค่าในตัวเองเขาต้องทำอะไรที่มันดูเป็นแบบคำมั่นสัญญาไม่มีอะไรที่ลอยลมแล้วไม่ใช่นะเพราะว่าสิ่งนี้เห็นไหมคะ The Sun เนี่ยกับ Queen King of Pentacles คนคนนี้มีที่จะจ่ายให้เราแต่ในตอนแรกเขาอะไม่ได้ลงทุนในความสัมพันธ์และเขากลัวว่าอ่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นคนสำคัญแล้วเขาจะต้องเสียอะไรไปหรือเขาขาดทุนนึกออกไหมคะแต่เราเป็นคนที่ลงทุนในความสัมพันธ์ไปนะตอนนั้นแต่ตอนนี้ เป็นตอนที่เราจะต้องได้อะไรเหมือนเราจะเรียกทุนคืนแต่คุณจะเอาหรือไม่เอาขึ้นอยู่กับคนของคุณนะคะเพราะว่าหมอไม่รู้ว่าคนนี้กับคุณคบกันในสไตล์ไหนหรืออะไรไหนเราไม่ได้ย้อนหลังไปดูเพราะเราไม่ได้ลง detail ในรายละเอียดว่าไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวของแต่ละคนนะคะแต่หมอเชื่อว่าคุณกับคนนี้ คนนี้ยังไม่ต้อง ยังไม่หายไปในชีวิตตลอดตลอดชาติอะไรมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะอันนี้เราเช็ค energy พลังงานแบบคร่าวๆก่อน แต่ถ้าใครอยากได้แบบโอเคส่วนตัวนะคะ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผัวเมียเลิกกันไปแล้วเรื่องนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะคบหรือไม่คบหรืออะไรเพราะว่า สถานะหรือ status เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่า คล้ายๆเหมือน เป็นเพื่อนแต่มันยังยังเป็นเพื่อนรู้สึกมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนยังไม่ได้เปิดตัวอะไรแบบเนี้ยยังไม่ได้จริงจังแต่มันก็มีการรู้แล้วแหละว่าเราสองคนรักกันหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วในท้ายที่สุดคุณก็ ไม่อยากเอาเขาแล้วอะไรแบบเนี้ยหรือเหนื่อยหรือเบื่อคล้ายๆสไตล์นี้มากกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้แบบแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องคล้ายๆแบบนั้นนะคะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานแล้วหย่าแล้วเลิกแล้วอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ ผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่ค่อยจะกลับมาอยู่ด้วยกันหรอกค่ะจริงค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบ เรารู้ detail รายละเอียดลึกหมดแล้วไงคะ เรารู้แล้วอันนู้นอันนี้ที่ไม่ดีต่อกันเยอะมากๆ เรารู้หมดแล้ว แต่อันนี้มันเป็นแบบผิวๆที่คุณยังไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้ เพิ่งจะเริ่มหรือจะปรับความเข้าใจนิสัยใจคอซึ่งกันและกัน เพิ่งจะเรียนรู้แรกๆเริ่มๆแค่คุยกันนะคะ ยังไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยยังไม่ได้อะไร commitment อะไรสไตล์นั้นมากกว่านะคะ พลังงานมันเป็นแบบนี้นะคะ detail รายละเอียดมันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หมอแจนด้วย วันนี้คลิปนี้ไปก่อนธาตุน้ำ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ